มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธ.ก.ส.ประกาศข่าวดีเตรียมเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสิน ชุดมรกตฝาก 500 ลุ้นรับ 20 ล้านทุกเดือน นายฉัตรชัย ศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธ.ก.ส.เปิดเผยว่าธ.ก.ส.เอาใจผู้รักการออม เตรียมเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตเพื่อรองรับ เงินฝากที่ครบกำหนดและเพิ่มทางเลือกในการออมเงินที่ได้ผลตอบแทนแล้วก็ได้ลุ้นโชคใหญ่หน่วยละ500บาทจำนวน300ล้านหน่วยนะคะวงเงินรวม 150,000 ล้านบาทอายุการรับฝาก2ปีเมื่อฝากครบกำหนดจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ3บาทคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.30 ต่อปีค่ะแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวม24ครั้งในทุกวันที่16ของเดือนและวันที่17มกราคมของทุกปี ประกอบไปด้วย รางวัลที่1เสี่ยงหมวดจำนวน1รางวัลนะคะรางวัลละ20ล้านบาท รางวัลที่1ต่างหมวดจำนวน29รางวัลรางวัลละ 100,000 บาทรางวัลที่2จำนวน90รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่3จำนวน300รางวัลรางวัลละ 5,000 บาทรางวัลที่4จำนวน600รางวัลรางวัลละ 3,000 บาทรางวัลที่5จำนวน 3,000 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทรางวัลเลขท้าย4ตัวจำนวน 30,000 รางวัลรางวัลละ300บาทรางวัลเลขท้าย3ตัวจำนวน 6,000 รางวัลรางวัลละ200บาทค่ะ ธ.ก.ส.ประกาศข่าวดีเตรียมเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตฝาก500ลุ้นรับ20ล้านขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ